ธรรมะสวัสดี เรามาน้อมรำลึกธรรมะสั้นๆ เตือนใจ สอนใจ สอนตัว หลวงปู่สอนว่าตอนที่3จาก หลวงปู่สิมพุทธาจาโร เรามารับฟังกันเลยครับ พุทโธในใจ มัดจิตใจของตนให้อยู่ ไม่ให้ไปไหน ไม่ให้จิตขาดสติ ต้องมีสติ ทำอะไรให้มีความรอบคอบในกาย วาจา จิตของตัวเอง จนเกิดความรู้ความฉลาด ความสามารถอาจหาญในใจของตัวเอง สอนตัวเอง จนกำจัดกิเลสราคะโทสะโมหะ ได้หมดสิ้น การเจ็บปวดอย่าไปยึดถือก็แล้วกัน ให้ถือเสียว่า ทุกขเวทนาที่เกิดขึ้น มันคงไม่ทน ถ้าใจของเราเข้มแข็ง ไม่มายึดถือทุกขเวทนา ที่เราว่าเจ็บปวดนั้นมันหายไปได้ คือ จิตไม่มาสำคัญผิดคิดว่าเราเจ็บ ถ้าทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้ามันเจ็บ เจ็บไปถึงไหนก็เป็นเรื่องของสังขาร เจ็บมากที่สุดก็ไม่ถึงตาย บอกจิตใจไว้เพื่อไม่ให้จิตใจกระวนกระวาย ให้วางเฉยได้ ภาวนาอุเบกขาจิต จิตวางเฉย เมื่อจิตวางเฉยได้ จะภาวนาบทใดข้อใด จิตใจก็รวมได้ คือ ไม่มายึดหน้าถือตา ไม่มายึดถือตัวตน ยึดตระกูล สติก็จิตนั่นแหละ ระลึกขึ้นมาเตือนจิต ดวงที่รู้อยู่ภายในนั้น ให้รู้สึกตัว ความเจ็บไข้ได้ป่วย ความแก่เกิดขึ้นก็เตือนให้รู้ รู้จนกระทั่งว่าตาย อย่าไปกังวลอะไร คนอื่นเขาตายให้เราเห็นทั้งโลก ไม่รู้ไม่เห็น หรือตัวเราจะไม่เจ็บ ไม่ไข้ ไม่ตายมีที่ไหน ไม่ต้องวุ่นวาย วางให้ได้ ถอนให้ได้ เมื่อวางได้ ถอนได้ ก็ไม่ทุกข์ ไม่ร้อน อย่าเป็นกบนั่งเฝ้ากอบัว มันไม่รู้ว่า ดอกบัวมีกลิ่นหอมอย่างไร คนเราที่เกิดมาไม่ภาวนา ไม่บำเพ็ญทาน รักษาศีล ภาวนา ก็จะมาเฝ้าตัวไว้ เหมือนกบเฝ้ากอบัว อยู่บนหัวก็ไม่รู้สึก จิตใจมาเกิด มายึดอยู่ถืออยู่ในธาตุสี่ขันธ์ห้านี้ หลายสิบปีแล้ว ก็เป็นกบเฝ้ากอบัวอยู่ ไม่พินิจพิจารณา ฉะนั้น ต่อไปให้พากันตั้งอกตั้งใจขึ้นมาใหม่ อย่าให้ใจมืดมน เกียจคร้าน กลัวตายอยู่ไม่ได้ เราจะไปคิดเพียงว่าใจไม่สงบระงับ หลวงพ่อจะให้อุบายใดสงบระงับเท่านั้นไม่พอ ให้นั่งภาวนาทุกคืนจนเลยตายนั่นแหละ ถ้าเลยตายแล้วก็ไม่กลับมาตายอีก ถ้ายังกลัวตาย ก็มาตายมาเกิดอย่างนี้แหละ ยังไม่ได้ถอนรากแก้วกิเลสในกาย วาจา จิตของตนเอง มายึดว่าตัวกูของกู ตัวเราของเรา เราเป็นนั่นเป็นนี่ เป็นอะไร ก็เป็นอสุภกรรมฐานนั่นแหละ ฉะนั้นจงพากันลุกขึ้นภาวนาด้วยตนเอง ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ท่านชี้ไว้บอกไว้เท่านั้น เวลาเราจะได้รู้เข้าใจได้ ต้องกำหนดพิจารณาจนเห็นจนเข้าใจด้วยสติของตัวเอง ไม่ใช่คนอื่นมาพิจารณาให้ได้ ซึ่งอสุภกรรมฐานนั้นหมายถึง อุบายในการกำหนดสภาพความไม่งาม หรือซากศพเป็นอารมณ์กรรมฐาน ชีวิตของคนเราไม่นาน ชีวิตนี้มีน้อยที่สุด เวลาเรายังไม่ตาย ก็ได้ข่าวคนนั้นว่าตาย ที่เขาเอาไปฝังทิ้ง หรือเอาไปเผาไฟ เพื่อไม่ให้กลิ่นมันเหม็นจมูกเขาต่างหาก เราต้องพิจารณา ต้องทำด้วยกำลังศรัทธาของเรา ทำไมพระพุทธเจ้า พระอริยเจ้าทั้งหลาย ท่านจึงเกิดอสุภกรรมฐาน เห็นแจ้งในจิตในใจได้ เห็นคนก็เห็นก้อนอสุภกรรมฐาน เห็นคนก็เห็นความตายของคนนั้น อสุภกรรมฐานในตัวเราให้พิจารณาตั้งแต่ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก ตับ ไต ไส้ พุง อาหารใหม่ อาหารเก่า อัฐิกัง กระดูก300ท่อน ดูร่างกายให้เห็นเป็นอสุภกรรมฐาน ให้เห็นว่าร่างกายของเราของเขาไม่มีที่ไหนสวยงาม เต็มไปด้วยของไม่สะอาด มีประการต่างๆ จนกระทั่งเห็นของตัวเอง ว่าเป็นของปฏิกูลจริงๆ ถ่ายอุจจาระปัสสาวะออกมา ผู้ใดเป็นเพศชาย เมื่อเห็นเพศหญิงก็ไม่เห็นเป็นของสวยงาม และเพศหญิงเมื่อเห็นเพศชายก็ไม่ให้เห็นเป็นของสวยงาม ก็ก้อนอสุภกรรมฐานอันเดียวกันนั่นเอง เราได้ตั้งใจสักวันสักคืนไหม นั่งสมาธิให้มันตายสักชาติหนึ่ง มีแต่นั่งพอเป็นพิธีแล้วก็นอน คือมันไม่ได้ตั้งใจ ตั้งใจนั่งภาวนาให้มันได้อย่างขนาดหลวงปู่มั่น ท่านนั่งภาวนาเดินจงกรม ท่านแบ่งเวลา อย่างว่า คืนหนึ่งตั้งแต่พลบค่ำมาแล้ว ก็เดินจงกรม เดิน2 ชั่วโมง ประมาณ2 ทุ่ม ขึ้นไหว้พระสวดมนต์ นั่งสมาธิภาวนา อีก2 ชั่วโมงก็พอดี4 ทุ่ม ท่านก็จำวัด จำวัด4 ชั่วโมง อย่างช้าตี 2ท่านก็ตื่น ตื่นตอนเช้าท่านก็เดินจงกรม2 ชั่วโมง ขึ้นไหว้พระ สวดมนต์ นั่งภาวนาอีก2 ชั่วโมง ก็พอดีแจ้งสว่าง ไปบิณฑบาต อันนี้คือว่า ใจท่านมั่นคง ไม่หวั่นไหว ไหว้พระให้ได้ทุกคืน ทำวัดเช้าเย็นด้วยตนเอง สวดมนต์ด้วยตนเอง นั่งสมาธิภาวนาด้วยตนเอง และทุกคราวที่นั่งต้องให้จิตใจสงบตั้งมั่น แล้วจึงค่อยกราบพระ ไหว้พระ ก่อนจะหลับจะนอนก็ตั้งใจว่าเราจะตื่นเวลานั้นเวลานี้ ไม่ใช่นอนจนกระทั่งตื่นเอง เวลาเรามาเกิดมาปฏิสนธิในท้องแม่ รู้หรือไม่ว่า นั่งนอนอยู่ในท้องแม่10 เดือน มันทุกข์ขนาดไหน ทำไมไม่ตาย เวลานั่งสมาธิภาวนา 2-3 ชั่วโมง กิเลสก็บอกว่าอย่าไปนั่งนานเดี๋ยวตายนะ ให้มันตายสักชาติก็ยังนั่งภาวนา จึงจะสู้กิเลสในใจของตัวได้ ร่างกายสังขารของคนเรานี้ โดยธรรมชาติเป็นของไม่สวยไม่งาม พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนว่าให้พิจารณาเป็นอสุภกรรมฐาน คำว่าอสุภะคือ ของป่วย ของเน่า ของปฏิกูล อย่าไปเห็นรูปร่างกายของตัวเอง เป็นของสวยของงาม เป็นของมั่นคงถาวร มันรอวันตายอยู่ทุกคนแหละ ตายแล้วก็เน่าเปื่อย ฉะนั้น พากันคิดอ่านพิจารณาสอนตัวเอง ตั้งใจให้มั่นคง ดูให้ทั่วถึงภายนอกเป็นอย่างไร ภายในเป็นอย่างไร ข้ามตาย ข้ามตายก็คือไม่ต้องตายอีก ถ้าข้ามตายไม่ได้ ก็จะกลับมาตายอีก ตายก็ช่างมันปะไร ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม มันตาย จิตไม่ได้ตาย ภาวนาในใจให้แน่วแน่ มรณังเมภวิสติ จนไม่กลัวตาย ไม่กลัวเจ็บ ไม่ให้วิตกวิจาร กลัวนั่นกลัวนี่ กลัวไปก็ไม่พ้นได้ การฟังธรรมให้เอาหูฟัง ไม่ได้เอาตาฟัง ทวารตาปิดได้ ไม่เหมือนทวารหู เมื่อเราหลับตาแล้ว สิ่งแรกที่ต้องรำลึกก็คือ พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ต้องนึกถึงพระเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ของพระพุทธองค์ที่โปรดสอนไว้ทุกอย่างทุกประการ น้อมนึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัยแล้ว จึงภาวนาทุกลมหายใจเข้าออก ดูที่ลมหายใจเข้าออก ใจมันตั้งหรือยัง ถ้าไม่ตั้ง ก็ยกจิตใจตั้งขึ้นมา จิตคิดไปไหนมาไหน ก็ไม่ต้องตามไป ธรรมดารูปขันธ์ของมนุษย์ที่เกิดมาแล้ว ใครจะไปห้าม ไม่ให้มันแก่ไม่ได้ มันก็แก่ไป ถึงเวลาจะเจ็บไข้ได้ป่วย ใครจะห้ามมันก็ไม่ฟัง เมื่อถึงเวลาจะตาย ใครก็ห้ามไม่ได้ เมื่อห้ามไม่ได้แล้ว พระพุทธองค์ท่านจึงให้ห้ามใจของเรา ไม่ให้ฟุ้งซ่านรำคาญไปที่อื่น ให้รวมจิตรวมใจเข้ามา พระพุทธองค์ท่านภาวนา ท่านไม่ได้นึกอะไรมาก ท่านเอาลมหายใจเข้า ลมหายใจออกนี้แหละ เป็นภาวนา น้อมรำลึกธรรมะสั้นๆ หลวงปู่สอนว่า จากหลวงปู่สิมพุทธจโร พระญาณสิทธาจารย์สำนักสงฆ์ถ้ำผาป่อง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดให้กับผู้ฟังอีกช่องทางหนึ่ง หวังว่าผู้ฟังจะนำไปปรับปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวัน ได้อย่างมีความสุขใจ สงบใจ และเบิกบานใจ ด้วยลมหายใจอย่างมีสติ ขอขอบคุณผู้ฟังทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ